สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะป้าตุ๊กมาดูต้นตะบองเพชรอายุ 14 ปีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เขาเพิ่งจะมีปุ่ม น่าจะเป็นดอกนะ เนี่ยค่ะ ครั้งแรก อายุ 14 ปีค่ะ เพิ่งมีปีนี้เป็นปีแรก แล้วก็กิ่งนี้นะคะเพื่อนๆ กิ่งนี้ นับได้ 6 แฉกค่ะ ดีใจมากอ่ะ <laughs> ในต้นเดียวกันนะคะ ต้นนี้นะจะมี 4 แฉก 5 แฉก แล้วก็ 6 แฉกค่ะเพื่อนๆ 6 แฉกนี้ราคาแพงมากนะคะ แบบโอ๊ยดีใจมากเลยนะคะ แล้วต้นนี้นะก็แบบสูงมากค่ะเพื่อนๆ สูงมากๆอ่ะ เนี่ยค่ะ ปกตินะคะ เนี่ยเขาจะมี 4 แฉก 5 แฉกนะคะ อันนี้ที่เห็นนะคะก็จะเป็น 5 แฉกนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น 4 แฉกนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็เป็น 4 แฉกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าลำต้นอันนี้ 5 แฉก แฉกที่ 5 เขามาเริ่มอยู่ตรงนี้ค่ะ แฉกที่ 5 มาเริ่มอยู่ตรงนี้ แล้วกิ่งนี้นะก็เป็นแบบกิ่งที่สูงที่สุด แล้วก็แบบกำลังจะมีดอกอ่ะ แล้วก็ดอกเยอะมากอ่ะ เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก แล้วแบบจริงๆก็โดนเพื่อนแซวนะคะ เพราะว่าต้นตะบองเพชรนะ งามงาม ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่มากแล้วที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีดอกนะคะ อันนี้นะเขามีลูกด้วยนะคะ อยู่ตรงข้างๆนี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วเนี่ยป้าตุ๊กวันนี้ก็มานับกิ่งนี้ดูนะคะ แบบ 6 แฉก นับได้ 6 แฉกอ่ะ ซึ่งแบบถ้าป้าตุ๊กเข้าไปดูในคลิปนะ ถ้าที่ไหนมี 6 แฉกอ่ะ เขาบอกว่าให้เก็บไว้เลยนะคะ เพราะว่าราคาดีมาก ค่ะเพื่อนๆ ป้าตุ๊กก็มาแบ่งปันต้นตะบองเพชรของป้าตุ๊กนะคะ ตะบองเพชรต้นนี้นะคะ ปลูกมาได้ 15 ปีแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ